สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปุณก็มาแนะนำนะคะ ที่ดินพิกัดนิคมซอยสองนะคะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะนะคะสำหรับเนื้อที่ตรงนี้อยู่ที่ห้าไร่กับสามสิบเก้าตารางวานะคะ เอ่อเป็นที่ดินที่แบบติดถนนลาดยางนะคะ แล้วก็เป็นที่ดินที่เตรียมพร้อมตรงนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการทำสี่เลนนะคะ ถนนสี่เลนนะคะ เสาไฟฟ้าจะขยับมาทางที่ดินมากๆค่ะ เพราะว่าเตรียมพร้อมทำสี่เลนนะคะ แปลงนี้หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมตรนะคะ ส่วนก้นแปลงค่ะจะมีความกว้างอยู่ที่ แปดสิบ เมตรด้วยกันค่ะนะคะ เรามาเดินชมที่ดินก่อนดีกว่านะคะ แล้วมาฟังราคาอีกทีนึงนะคะ แต่ตรงนี้บอกเลยว่าถูกมากๆนะคะ อ่ะ มาชมกันเลย ถ่ายที่ดินนะคะ มันลึกมากเลยนะคะ ห้าไร่นะคะ ตรงนี้ ห้าไร่สามสิบเก้าตารางวานะคะ ถมแล้วเรียบร้อยด้วยนะ ตรงนี้นะคะก็จะติดถนนสาธารณะสองด้านนะคะ ด้านหน้าค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบ เมตรค่ะ ก็จะเป็นติดถนนลาดยางนะคะ ค่ะ ที่ดินจะเป็นลักษณะเหมือนถุงเงินค่ะ คือปากแคบแล้วก็ก้นกว้าง แต่แคบของเรานะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะคะ ส่วนก้นแปลงจะกว้างอยู่ที่ แปดสิบ เมตรด้วยกันนะคะ ความลึกอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยกว่านะคะ มาเลยค่ะ ถมแล้วนะคะ บริเวณนี้ บริเวณนี้ถมเรียบร้อยแล้วนะ เราเดินมาตั้งไกล มาเลยนะคะ มาค่ะ เราถมจนถึงนี่เลยค่ะ เราถมจนถึงถึงตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อ่า ส่วนด้านหลังนะคะ จะมีที่ยังไม่ถมอยู่นะคะ อ่า ตรงนี้จะปลูกข้าวอยู่นะคะ อันนี้จะยังไม่ถมอยู่ ส่วนที่ถมอยู่ประมาณสามไร่นะคะ ด้านนี้ด้วย ด้านนี้ติดถนนสาธารณะด้วยนะคะ ยาวตลอดแนวเลยค่ะ แต่ตอนนี้เป็นถนนดินอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นถนนสาธารณะตามตามโฉนดเลยค่ะนะคะ บอกเลยว่าตรงนี้น่าซื้อมากๆเลยนะคะ น่าซื้อมากๆถมแล้วเรียบร้อยค่ะ ประมาณสามไร่นะคะ พี่ๆลองมาชมดูนะนะคะ เหมาะกับการทำบ้านจัดสรรนะคะ ทำอู่ต่างๆทำโกดังทำบ้านสวนนะคะ สามารถแบ่งแปลงขายเลยนะคะ รับรองค่ะกำไรงามแน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจค่ะสำหรับแปลงนี้เปิดมาที่ราคาไร่ละ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ สนใจจริงๆสามารถต่อรองได้นะคะ สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ สอง แปด เก้า สาม หก ค่ะ ราคานี้จะเป็นราคาตรงจากเจ้าของค่ะนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ